สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่channel ของลุงกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุนะคะ ลุงซื้อมาจาก Shopee เป็นถุงแบบใหญ่มากเลยนะคะ ก็จะมีแบบเพื่อนฝากซื้อด้วยเนาะแล้วก็แบบซื้อให้ตัวเองซื้อกันเป็นแก๊งอะเข้าใจปะโอเคนะทุกคน โอเคแล้วก็จะมาใช้กรรไกรกันนะคะ แล้วก็จะมาเปิดกัน อู้ ได้แล้วนะคะทุกคน ก็จะมาเปิด เปิดอย่างนี้เลยนะคะ โอเค โอ้ นี่ค่ะทุกคน มันจะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะทุกคน เสื้อกันหนาวแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ก็จะมีสีครีมสองสองสีนะคะ แล้วก็เป็นสี เออ สีอะไร มันเป็นเหมือนสีน้ำเงินอะสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีชมพูนะคะ นี่ สีคือน่ารักคือมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ หมดแล้วนะ โอเค นี่ ของเพื่อนนะคะนี่ ของลุงก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เบลคือกว่าเพื่อนอีกอะทุกคน โอเค แล้วก็จะมาลองใส่กันนะ ป้าง นี่ โอ้ทุกคนน่ารักมากทุกคนเห็นไหมในกล้องออกชมพูอ่อนๆนะคะ แต่ว่านี่มันแบบชมพูเข้มแบบมันไม่ได้เข้มอะไรขนาดนั้นเว้ยแล้วมันแบบ กลางๆอะแล้วก็แบบเนื้อแบบนิ่มๆนะคะทุกคนนิ่มมาก นี่คือ ตัวนี้นะคะ โอ้ นี่นะ เดี๋ยวไปใส่ให้ดู โอเคค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะคะทุกคน เป็นอย่างนี้เลย น่ารักมากเลยค่ะทุกคนชมพูแบลมากแบลคือมากเลย ข้างหลังอาจจะรกๆหน่อยนะทุกคน อย่าไปสนใจข้างหลังสนใจค่ะนี่นะทุกคน น่ารักมากเลยทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวลุงจะทิ้งชื่อร้านไว้ให้นะทุกคน นี่ร้านจะร้านนี้นะคะ แล้วก็ สินค้าที่สั่งมันจะเป็นอย่างนี้ โอเคทุกคน วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
你轻轻一